มาถึงช่วงสุดท้ายของ Key to Success แล้วครับ มาดูกันครับว่าเทคนิคพิชิตเงินล้านจากโปรโมชั่นการแข่งขัน Rally Reward นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง กับคุณประสงค์เมิดจันทึก และคุณไกรพลพยุงผล ซึ่งจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับทั้งสองท่านครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจเครือข่ายคำว่า house meeting สมัยก่อนสภาพแวดล้อมไม่เหมือนปัจจุบันอาจารย์ house meeting เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วมันทำได้
ทำได้
แต่ปัจจุบันนี้การคมนาคมก็ดี การจราจรก็ดี ความเป็นส่วนตัวก็ดี จะไปเปิดบ้านให้คนนู้นคนนี้เข้ามา ถ้าไม่สนิทกันจริงๆก็ลำบาก
ใช่
เราก็เลยแนะนำว่าที่ศูนย์ก็แล้วกัน
ที่ศูนย์ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วสูตรสูตรลับความสำเร็จของพี่ประสงค์อยู่ที่ house meeting อย่างเข้มข้น
ใช่
House Meeting อย่างเข้มข้น
ครับ
ผลลัพธ์เป็นไงครับพอเขามี House Meeting อย่างเข้มข้นแล้ว แต่ละคนเรียกว่าเป็นผู้นำเป็นมืออาชีพมากขึ้นไหม
ส่วนมากเนี่ยคนที่นัดคนเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะตื่นเต้นฮะอาจารย์ก็คือเห็นเห็นคนที่เขานัดมาแล้วเนี่ยได้ฟังเราแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นเขาอยากจะประสบความสำเร็จนะอยากจะได้เนี่ยตัว
ครับ
upline ของเขาที่ชวนมานั่นแหละจะผลักดันทำให้เขาพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำ
ครับ
ความจริงสูตรของคุณประสงค์เนี่ยนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกับชีวิตประจำวันในการทำธุรกิจเครือข่ายเลยนะ ถ้าจะสรุปให้ฟังเนี่ยง่ายๆมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคุณประสงค์รู้จักจะใช้เทคนิคในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับก็คือเทคนิคแบบดาวกระจายเจอคนแล้วบอกต่อแล้วมาร่วมกันคุยเอามาใช้กับการที่จะรวมคนมาร่วมกันแข่งขัน
ครับ
คือใช้วิธีการจัดประชุมแล้ว motivate คนให้ร่วมกันทำงานแข่งขันถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานในธุรกิจเครือข่ายก็คือเราชวนให้เขามาทำธุรกิจใช่ไหมครับแต่นี่ยกระดับจากการชวนมาทำธุรกิจให้มาร่วมกันแข่งขันในกิจกรรมนี้ซึ่งพื้นฐานที่สำคัญก็คือตัวเองต้องรู้กติกาเอากติกาเป็นแรงจูงใจข้อที่สองคุณประสงค์ฉลาดที่จะรู้จักใช้และเลือกใช้เครื่องมือเครื่องมือที่สำคัญของคุณประสงค์ก็คือแรงจูงใจที่ตัวเองมีอยู่นะครับกับสถานที่รู้จักดึงเข้ามาเข้าศูนย์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆเพื่อไม่ให้สมาชิกเกิดปัญหาได้ว่าเออความไม่พร้อมเป็นยังไงจับประเด็นได้สองอย่างนี้ข้อจำกัดก็จะหมดไปโอกาสชนะก็มี
ครับ ครับ
นะครับนี่สิ่งที่คุณประสงค์มีนะครับ
อ่า คุณไกรพลล่ะครับ สูตรลับความสำเร็จพิชิตเงินรางวัล Rally Reward ที่ตัวเองทำมากับมือสร้างทีม
ก็คือถ้าเกิดเรียนรู้กติกาแล้วนะครับ คะแนนจะมาเยอะต้องเอ่อสำหรับผู้บริหารระดับ Gold Star ขึ้นไป ผมวาดผังองค์กรของ Gold Star ทั้งหมดในทีม
คุณไกรพลทำผังองค์กร
ผังองค์กรวาดออกมาว่าในทีมมี Gold Star กี่คนที่ตั้งแต่เริ่มแรกทำธุรกิจมาด้วยกันบางคนก็เป็น
ครับ
Gold Star ที่ไม่ได้ทำงานแล้วเป็น Gold Star ที่ซื้อของหรือเป็น Gold Star ที่ตามหาตัวไม่เจอแต่วาดผังองค์กรทั้งหมดขึ้นมานะครับเพื่อจะตามเก็บคะแนนแล้วก็มาดูว่าใครอยู่ในตำแหน่งไหนที่จะแข่งอะไรได้บ้าง
ครับ
เพราะว่าถ้าทำคนเดียววิ่งคนเดียวเนี่ยไม่ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับกับเป้าหนึ่งล้านเนี่ยวางทีมงานว่าคนนี้ตำแหน่ง Gold Star ยอดประมาณนี้แข่งขันอะไรดี คนนี้ถนัดด้านการสร้างยอดอย่างเดียว แข่งขัน Fantastic ถ้าถนัดด้านการสร้างทีมก็ไปแข่งขัน Junior คือการวางทีมทั้งหมดนะครับแล้วเก็บคะแนน
คือ คือเหมือนเอ็กซเรย์องค์กร
ครับ
แต่เป็นการลงมือดูข้อมูลจริงฮะ คือคนเราพอพอพอไม่เห็นข้อมูลบางทีนึกไม่ออกว่ากับคุณหนึ่งเนี่ยเราจะคุยอะไร กับคุณสองเนี่ยลักษณะของทีมคุณสองเป็นยังไง กับคุณสามเป็นยังไง คุณไกรพลใช้วาดแผนผังองค์กร
ครับผม
สมมติมี Gold Star สิบคน คุณองค์กรเออคุณไกรพลไม่ใช่คุณองค์กรนะครับ คุณไกรพลจะรู้เลยว่าองค์กรของคุณหนึ่งเนี่ยแข็งแรง
ครับ
มีผู้นำมือรองเกิดขึ้น มี Silver Star มี Bronze Star
ครับ
องค์กรของคุณขอไข่อาจจะป้อแป้หน่อยนะ ทั้งทีมคุณขอไข่มีอยู่สองคนเอง แต่มียอด คุณคอควายยอดดีไม่มีคนเลยนะ คุณงองูคนเพียบเลยแต่ไม่มียอด คุณไกรพลจะรู้เลย
ใช่ครับ
ว่าใครในองค์กรของเราเป็นแบบไหน เราเราใช้ศัพท์คำหนึ่งฮะเรียนท่านนักธุรกิจว่า เวลาเราวินิจฉัยหรือตรวจแล้ว เราจะลงไปซ่อม เขาเรียกว่าซ่อมแซมองค์กร ว่าองค์กรของใครทีมงานคนไหนมีส่วนสึกหรอตรงไหนประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับวาดผังองค์กรออกมาแล้วก็เอ่อเอาการแข่งขันเนี่ยลงไป motivate เขาเหมือนกับที่ upline motivate ของเรา
ครับ
ให้เข้าการแข่งขันเมื่อผมร่วมการแข่งขันเอ่อแรลลี่แล้วก็จะลงไปช่วย downline ว่าเอ่อควรจะเข้าการแข่งขันแบบไหนนะครับวางแผนประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าใครแข่งจริงใครเอาจริง
ครับ ครับ
นะครับช่วงนี้เราก็จะมีการพาเข้ามาประชุมที่โรงแรมอินทราถ้าคนไหนอยากเล่นจริงๆหรือว่าแข่งขันจริงเราจะพาเข้ามาประชุมที่นี่นะครับ
ครับ
มีการจัดกลุ่ม meeting กันแต่ละสายงานในแต่ละในในในแต่ละสายงานนะครับแล้วก็จะมีการจัดแกนในทุกๆเฉพาะรวมทั้งทีมเนี่ยทุกๆเดือน
ครับ คำว่าแกนในนี่คือยังไงฮะได้ยินแต่แกนนำ
แกนในคือ แกนในของทีมผมก็คือสำหรับผู้นำที่ต้องการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Gold Star ขึ้นไปหรือว่าจะเป็น Silver ที่ต้องการทำธุรกิจเราจะเข้ามาทำความรู้จักกัน
คนที่อยากทำธุรกิจจริงจัง เรียกว่าเป็นแกน
ครับ
เป็นในเป็น
แกนใน
แกนใน
อ่า แกนในใช้ดีครับ
ในแต่ละเดือนนะครับ
ฟังให้ชัดนะ ไม่เกี่ยวกับกังนำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่คือแกนในนะแกนใน
นะครับ และในการแข่งขันหนึ่งปีเนี่ยเราจะคือทุกที่ระยองเนี่ยจะมีประชุมทุกวันศุกร์อยู่แล้วเรามีทุกวันอังคารที่โรงแรมอินทราอยู่แล้วแต่เพื่อการแข่งขันจริงเราจัดคอร์ส Silver ขึ้นมาคือเป็นการเออเขาเรียกว่าเป็นคอร์สปลุกพลังทีมนะครับทุกๆเดือน
อืม
ผมรู้แล้ว คือคะแนนมาจากเราต้องสร้างคนให้เป็น Gold Star ถูกไหมครับ
ใช่
ครับ
ทีนี้คนจะเป็น Gold เนี่ยต้องเป็น Silver
อือฮึ
เราก็เอาคนเป็น Silver เนี่ยมาให้เขาเรียนรู้เทคนิคเรียนรู้วิธีการ และเขาก็จะเติบโตตามไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสิบสองเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวสำหรับคนคนที่เป้าหมายไม่ชัดเจนต้องมีการเติมพลังตลอดทุกๆทุกๆเดือนทุกๆเวลาที่เจอกัน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่สามารถเอาสูตรของพี่ประสงค์ แล้วก็เอาสูตรของคุณไกรพลมาผสมกันได้ด้วยนะ นะทั้งสองสูตรนี้ดีทั้งคู่เลย
ใช่ สิ่งที่คุณไกรพลเป็นเนี่ยหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงแล้วก็คุณไกรพลเองไม่ทราบว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองได้ใช้ทักษะเชิงช่างมาใช้ในการขยาย ทีมงานและในการทำงานในเชิงการแข่งขัน เริ่มต้นตั้งแต่อะไร คือการวิเคราะห์คนของตัวเองที่มีอยู่
ครับ
เครื่องมันเสียตรงไหน
อ่า
ตรงไหนมันดีอยู่
ครับ
เห็นไหมครับ เมื่อรู้ว่าตรงไหนอ่อนตรงไหนแข็ง ก็คือการวิเคราะห์ก่อนนะก่อนจะลงมือทำแล้วก็เลือกเอาทรัพยากรลงไปหยอดให้มันถูกสถานที่ เลือกคนที่จะแก้ปัญหาให้ถูกจุด แทนที่จะแบเป็นหน้ากระดานทำเหมือนกันหมดทั้งทีม จะสังเกตว่าวิธีการของคุณไกรพลจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่า ประหยัดกว่าสำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วผลักนิดเดียวก็ลอยแล้วนึกออกไหมครับ คนที่จมอยู่ก็ตั้งระดับ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ถ้าคุณไกรพลวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยการตั้งเป้าหมายให้กับทีมบางทีมเนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะทำได้ เช่น ไปเจอ silver ซึ่งเขาอ่อนปวกเปียกตามที่ว่าเป้าที่ตั้งที่แต้มที่ตั้งที่จะให้ช่วยกันทั้งทีมก็ไม่ต้องสูงจริงไหมในขณะที่ในกลุ่มที่เก่งก็ตั้งเป้าสูงอีกนิดหนึ่งในเมื่อทุกคนมีเป้าที่ไม่ไกลเกินฝัน โอกาสได้สูงไหมครับ แล้วเก็บเล็กผสมน้อยจนกระทั่งชนะการแข่งขันที่ผ่านมาครับผม
ครับ อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะคำถามนี้ผมถามรวบละกันนะครับ downline ที่เราไปชวนเนี่ยอาจจะมีเอ่อสิบสอง เดือนระยะเวลาในการแข่งขันนะแรงบันดาลใจเดือนแรกฮึก
ทึก
ฮึกเหิมคึกคักไฟเพียบเลยทำไปเดือนที่สองก็ยังคึกคักอยู่พอทำไปสักพักหนึ่งมันมีสิบสองเดือนบางทีเนี่ยการจังหวะการเต้นของหัวใจมันไม่สม่ำเสมอครับนะพอจังหวะ
อ่า
สองสาม เดือนแรกเต้นแรงมากคึกคักกระฉับกระเฉงมากมีไหมว่าบางทีเดือนสามเดือนสี่เนี่ยใจมันแผ่วลงระดับแรงบันดาลใจมันไม่ไม่ต่อเนื่องมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบนี้มีไหมครับแล้วมีวิธีการที่จะที่จะบริหารให้คนในทีมมีไฟอย่างต่อเนื่องยังไงพี่ประสงค์ฮะ
เอ่อตรงนี้ก็มีเยอะนะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะแผ่วนะครับ
อืม
นะถ้าถ้าเห็น downline นะฮะ อ่าลิบลีลิบลีในใจของเราอย่าแผ่วนะฮะเราต้องตื่นเต้นเราต้องคึกคักให้ได้นะครับ
ใจแผ่วลง ครับ อืม
นะต้องต้องอย่ามีอาการนะครับนะถ้าเราเราเป็น upline ถ้าเรามีอาการเนี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่ downline เพียงแค่หนึ่งคนนะฮะทั้งองค์กรนะครับนะ
อืมอาการที่ว่าเป็นยังไงบ้างฮะอาการต้องห้าม
อาการต้องห้ามก็คือว่าหนึ่งนะอย่าไปถามหาคนไม่มานะครับนะ
<laughs>
เคยเคยมาด้วยกันนะอย่าไปถามหา
อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีมากเลยครับ
เอออย่าไปถามหา
นะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มาฟังแล้ว
อ้าว ครั้งที่แล้วมาทำไมคนนี้ไม่มา
อ่า
ครับ
อ๋ออย่าไปถามหาคนไม่มา
ครับอย่าไปถามหาคนไม่
ครับ
ครับ
มานะครับอ่าแล้วก็อย่าไปจดจ่ออยู่กับปัญหานะครับ
ครับ
อืม
นะอะไรก็แล้วแต่ผมจะบอกทีมงานตลอดนะครับว่าถ้าเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น
อืม
นะฮะถ้าจดจ่ออยู่กับปัญหาปัญหามันก็จะมันก็จะกลบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมบอกกับทีมงานว่าถ้า
อืม
นะฮะมีปัญหาอย่าไปจดจ่ออยู่กับปัญหา
ครับ
ขอให้จดจ่ออยู่กับเป้าหมาย
ครับ
อยู่กับความฝันอยู่กับแรงบันดาลใจของเราอยู่กับความเชื่อของเรา
อืม
นะครับคุยกับตัวเองบ่อยๆตอกย้ำคุยกับตัวเองบ่อยๆ
ครับ
นะฮะว่าเราเนี่ยต้องสำเร็จได้ต้องทำได้นะคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ผมจะผมจะบอกกับตัวเองด้วยแล้วก็จะบอกกับผู้นำของผมด้วยประมาณนั้นฮะ
ครับ
ครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ครับ
คุณไกรพลครับ สิบสอง เดือนของการแข่งขัน ระดับความสม่ำเสมอของแรงบันดาลใจของทีมงาน มีวิธีการดูแลยังไงให้มันต่อเนื่องได้ครบทั้ง สิบสอง เดือน
ที่ที่จริงเนี่ยเราอยู่กับทีมก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าทีมไหนเป็นประมาณไหน และ สิบสอง เดือนเนี่ย มันมีโอกาสเป็นธรรมชาติครับ มันไม่มีอะไรที่จะจะเติบโตหรือ หรือพุ่งขึ้นอย่างเดียวนะครับ ทีมงานเดิมๆก็คือจะดูแลทีมงานเก่าๆเหมือนทีมทีมงานที่มีอยู่นะครับ แต่ในขณะที่ดูแลทีมงานเก่าเนี่ยผมเปิดทีมงานใหม่แล้วก็สร้างทีมงานใหม่ตลอด เพราะถ้าเกิดว่า ทีทั้งทีมแผ่วหมด ถ้ายอดลงผมก็จะรู้สึกว่าเราเราเราเหนื่อยเราไม่มีพลังแต่ถ้าเกิดยอดทั้งทีมแผ่วแต่เรามีทีมใหม่เกิดมันมันจะ
ครับ
balance กันได้ทำให้ผมมีพลัง
ครับ
ส่วนคนเก่าที่แผ่วเนี่ยเราก็จะนัดเจอกินข้าวแต่บางทีก็จะไม่คุยเรื่องงานครับ กินข้าวกินกาแฟร้านนมนะครับสมาชิกก็จะแบบอุ๊ยสงสัยมีปัญหาเรื่องงานแน่ๆเลยชวนกินกาแฟนะครับ
ครับ อืม
ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเปิดคนใหม่สสม่ำเสมอ ดูแลจนมีทีมเกิดในขณะที่ สิบสอง เดือนเนี่ยอย่างน้อยต้องต้องมีทีมใหม่เกิดตลอดเวลา แล้วก็ทีมที่แผ่วเราก็ดูว่าเขาตอนเนี้ยเขายังอยากแค่เกาะแต้มนะเขายังอยากเอ่อเดี๋ยวจะรอบแข่งรอบหน้าคือเราเราให้ความสำคัญกับเป้าหมายของเขาด้วย ว่าเขาต้องการประมาณไหนก่อน
ครับ นั่นก็คือการทำให้ สิบสอง เดือนระหว่างเรากับทีมงานมีความต่อเนื่องนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ อยากจะเรียนถามอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ครับ
วิธีการจะตั้งเป้าหมายให้กับคนที่รู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อม
ครับ
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อาจารย์
ครับ
เพราะหลายคนเนี่ยพอไปพูดให้ทีมงานฟัง ทีมงานบอกยากเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ฉันสู้เขาไม่ได้หรอก เรื่องนี้มันไม่ใช่ชีวิตของฉัน
อืม
ที่หนึ่ง หนึ่งล้าน มันไกลตัวฉันเหลือเกิน
ครับ
อาจารย์เทคนิคการตั้งเป้าหมายจะทำยังไงให้เขารู้สึกอยากจะมีฝันมีเป้าหมายเหมือนกันกับเราฮะ
ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะครับว่าความทะเยอทะยานของคนที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความสำเร็จที่เขาเคยได้มาแล้วในอดีต ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ว่าถ้าคนในอดีตสำเร็จมากความกล้าในการจะตั้งเป้าหมายย่อมสูงขึ้นใช่ไหม คนไม่เคยเก็บเงินมาได้ก่อนเลยให้ตั้งสักเก็บได้สักพันบาทได้ไหมวันใดที่ได้พันบาทจะกล้าตั้งห้าพันและกล้าตั้งหนึ่งหมื่น ทำนองเดียวกัน การจะตั้งเป้าหมายให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาเคยทำได้มาก่อนในอดีต ถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้มาก่อนแล้วจู่ๆไปตั้งให้เขาเลยเนี่ยนะครับเขาจะรับปากเราแต่เขาจะไม่ทำลองตั้งจากเล็กๆนะครับถ้าเราไม่แน่ใจให้ตั้งจากน้อยๆก่อนแต่ในขณะที่เราตั้งจากน้อยๆเราต้องคอยติดตามว่าไอ้ที่เราเขาตั้งอยู่เนี่ยความน้อยของเขาที่เขาตั้งเนี่ยมันทำให้เขาเสียโอกาสหรือไม่เช่นสมมุติว่าภายในรอบหนึ่งเดือนเราคิดว่าเขาจะทำได้ประมาณสัก เจ็ดแต้มหกแต้มอะไรทำนองนี้ในรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าเราตั้งเป้าให้เขาแค่สามแต้มแต่พอครึ่งเดือนเขาได้มาแล้วสี่แต้มเงี้ยเราเริ่มเข้าไปคุยได้ไหมเพราะฉะนั้นกระบวนการที่สองที่ทำให้เป้าหมายเป็นไปได้ก็คือหนึ่งอย่าตั้งให้ไกลเกินฝัน วิธีการตั้งตัวเลขให้ดูจากอดีตของเขาที่เขาทำได้สองหลังจากตั้งให้ใครก็แล้วแต่ติดตามดูเขาด้วยแล้วก็พยายามที่จะพูดกับเขาด้วยว่าเขามีโอกาสได้มากกว่านี้นะถ้ามีการตามสแกนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆผมคิดว่าในที่สุดแล้วใช้วิธีแบบคุณไกรพลก็คือมองจากภาพรวมเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บเล็กเก็บน้อยเหมือนน้ำน้อยร้อยๆหยดมาเป็นแม่น้ำสายใหญ่ได้ดูภาพรวมก็คือรักษาทั้งแนวลึกขยายทั้งแนวกว้างนี่ลักษณะของการตั้งเป้าหมายครับ
ครับท่านผู้ชมครับและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับอย่างไรก็ตามการแข่งขันนั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตไม่ว่าเราลงสนามแข่งรางวัลที่ได้จะเป็นอะไรแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ได้ทุกคนไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับเพียงแค่พาตัวเองลงสู่สนามการแข่งขัน หนึ่ง ฝีมือพัฒนาขึ้น สอง สายสัมพันธ์กับทีมงานแน่นแฟ้นขึ้นเพราะว่าทำงานผูกพันกันตลอดเวลา
ใช่
และ สาม รายได้แม้รางวัลที่หนึ่งจะยังไม่ได้แต่เงินปันผลหรือคอมมิชชั่นขึ้นทุกเดือนอย่างแน่นอน สาม อย่างนี้เป็นสิ่งที่ท่านได้แน่ๆแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นครับเขาบอกว่าคนเราต้องเริ่มต้นที่ความเชื่อถ้าเราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะเป็น The Winner เราจะเป็นแชมป์และเราคือผู้ชนะความเชื่อนั้นคือต้นทุนที่ทำให้เราอยู่เหนือคนอื่นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ท่านที่นั่งฟังอยู่และท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราคงมีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมว่า The Winner วันหนึ่งจะเป็นของท่านและผมเชื่อว่าหนึ่งล้านบาทก็จะมีโอกาสเป็นของท่านด้วยเช่นกันพบกับการเสวนาดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทคนิคพิชิตเงินล้านครับไม่ยากเลยนะครับ ดังนั้นลองดูครับกับการแข่งขัน Rally Reward ถ้าท่านสามารถแข่งขันได้ต้องเข้าไปแข่งขันครับ เพื่อที่จะมีโอกาสในการพิชิตเงินล้านจากการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะไปดูที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือจะไปโหลดคลิปย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม หรืออยากจะเขียนอีเมลมาหาผมสามารถเขียนได้ที่ key to success at giffarinechannel dot com เรื่องราวของความสำเร็จยังมีอีกมากมายครับ รายการ Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ